สวัสดีค่ะ นี่เราได้หมู่บ้านใหม่ ได้หมู่บ้านใหม่กำลังถมที่อยู่ตอนนี้นะคะ ใครสนใจติดต่อได้นะคะ สนามกอล์ฟค่ะ
Uh, this is Bill at Sandal Harry.
Trophy Club
Hey, I'm checking on, um, our customer at twenty forty-five Price Boulevard,
ใกล้ๆนี่
the Herreras. Are we closing them on the twenty-eighth or the 29th?
แม่บ้านแย่มาก
I'm getting a mixed signal here.
ทำความสะอาดห่วยแตก
Hundred ninety-seven two.
สงสัยจะเป็นเราทำอีกแล้วมั้งเนี่ย วันนั้นมาขัดอย่างสะอาดเลย นี่ดูเดี๋ยวอากาศตอนเย็นๆก็จะได้ไป จะได้ไปนั่งกินอ่ะ หลังบ้านไม่มีลูกค้าดูดิ ดูไม่ทำให้เลยอ่ะ ดู ต้องเป็นเราอีกแล้วมั้งเนี่ย ต้องขนสมบัติที่บ้านมาทำเองแล้วมั้งเนี่ย อันนี้สนามหญ้าใหญ่มากเลยนะคะ บ้านหลังนี้ปลูกมาสี่ปีแล้ว เราถึงได้ที่ใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวนี้บ้านจะไม่ได้ที่เยอะขนาดนี้ เพราะที่มันแพง โอเคนะจ๊ะ เนี่ยเห็นไหม มีที่นั่งเล่นแล้วเนี่ย แต่ต้องมาล้างก่อน ยักย้ายเต็มเลย แม่บ้านไม่ทำให้เลยอ่ะ เซ็งเลย ไม่ทำงานสองปีกว่าเนี่ย ห่วยแตกมากเลย เดี๋ยวนี้หาคนทำงานดีๆยาก แค่นะจ๊ะ อันนี้ก็คือ บ้านหกห้องนอนที่จอดรถสามคัน มีห้อง media room มี มีทุกอย่างค่ะ ใหญ่สำหรับสองครอบครัว ใหญ่มาก โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาชมใหม่วันหลัง บาย สวัสดีค่ะ